สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านบทพระคัมภีร์ที่เราจะพิจารณากันในครั้งนี้นะครับเป็นบทพระคัมภีร์ของวันอาทิตย์สัปดาห์ที่สามในเทศกาลปัสกานะครับ ตั้งแต่สมโภชปัสกามานะครับบทพระวรสารบทพระคัมภีร์ทุกวันอาทิตย์นี้เป็นบทที่ อ่านสนุกนะครับ น่าตื่นเต้นแล้วก็มีรายละเอียดมีเลือดเนื้อมีชีวิตชีวามากเพราะอะไรครับเพราะว่าการกลับคืนชีพของพระเยซูเจ้าเนี่ยเป็นเรื่องที่ส่งผลยิ่งใหญ่ต่อจิตใจของบรรดาอัครสาวกพวกเขาได้พบพระเยซูเจ้ากลับคืนชีพอย่างแน่นอนเขาถึงบันทึกบทพระคัมภีร์อย่างมีเลือดมีเนื้อมีชีวิตชีวาฟังดูแล้ว เหมือนกับที่เราอยู่ในโลกนี้เราเราบอกว่าเวลาเวลาพูดโกหกเนี่ยพูดยาก เพราะว่ามาพูดอีกครั้งหนึ่งพูดไม่เหมือนเดิมแต่ถ้าพูดเรื่องจริงนี่พูดง่ายพูดกี่ครั้งก็เหมือนเดิมเอออัครสาวกเนี่ยเขาเขียนบทพระคัมภีร์บทพระวรสารเขาพูดกี่ครั้งก็เหมือนเดิมเพราะเขาได้พบจริงๆนะครับเวลานี้เราอยู่ในอาทิตย์ที่สามเทศกาลปัสกาเรามาดูซิว่าบทพระคัมภีร์วันนี้น่าตื่นตาตื่นใจนะครับแล้วก็มีรายละเอียด สนุกสนานมีสาระแล้วก็หล่อเลี้ยงจิตใจเราอย่างไรบ้าง จะต้องประกาศในพระนามพระองค์ให้นานาชาติกลับใจเพื่อรับอภัยบาป โดยเริ่มจากกรุงเยรูซาเล็ม ท่านทั้งหลายเป็นพยานถึงเรื่องทั้งหมดนี้ ศิษย์สองคนที่พระเยซูเจ้าเสด็จกลับคืนพระชนมชีพแล้วประจักษ์มาเดินทางกับพวกเขาขณะที่เขามุ่ง กลับไปหมู่บ้านเอมาอุส ทั้งสองพอจำพระเยซูเจ้าได้ ขณะที่พระองค์บิขนมปังในมื้ออาหาร พระองค์ก็อันตรธานไปจากสายตาของเขาแล้ว พวกเขาพูดออกมาประโยคหนึ่งแก่กันและกันทำนองว่า ตอนเดินทางมาด้วยกันเราก็รู้สึกร้อนรนและสังหรณ์ใจแล้วว่าต้องเป็นพระอาจารย์มิใช่หรือ บางทีอะไรที่เรามีประสบการณ์เรารู้สึกได้เลยว่าใช่ แต่ทำก็ยังไม่ค่อยจะมั่นใจในตอนนั้นจนเรื่องนั้นผ่านไปแล้วจึงรู้สึกว่าสิ่งที่ผ่านไปนาเป็นเรื่องดี เราตัดสินใจถูกต้องแล้วที่ผ่านมาถูกต้องแล้ว บทพระวรสารในวันนี้จึงเป็นเรื่องที่ศิษย์สองคนเห็นพระเยซูเจ้าถูกตรึงกับกางเขนแล้วก็ไม่รอดูฉากที่พระเยซูเจ้ากลับคืนชีพ เสียใจผิดหวังแล้วก็กลับบ้านนอกมาบ้านเขาอยู่เมื่อตำบลเอมาอุสนะครับอยู่ห่างจากกรุงเยรูซาเล็มสิบเอ็ดกิโลเมตรนะครับก็เดินกลับบ้านโดยที่ไม่ไม่สนใจฉากฉากสำคัญคือฉากที่พระเยซูเจ้ากลับคืนชีพ แต่พระเยซูเจ้ารักเขานะครับอาจจะบอกว่าศิษย์สองคนเนี่ยไม่สนใจพระเยซูเจ้าก็อาจจะบอกว่าโอ้โหเป็นศิษย์ที่ โง่ๆพระเยซูเจ้าฉลองการกลับคืนชีพของพระองค์โดยการมาเดินกับคนโง่ๆอย่างเรา เราคิดไม่เป็นเราคิดไม่ได้เราคิดน้อยใจเราจะกลับบ้าน ผิดหวังที่พระเยซูเจ้า ถูกตรึงกางเขนแต่ไม่รอดูฉากที่พระองค์กลับคืนชีพในวันที่สามวันอาทิตย์ปัสกา บทพระวรสารนักบุญลูกาในวันนี้เล่าว่าศิษย์สองคนไม่กลับหมู่บ้านเอมาอุสดังตั้งใจ เพราะพวกเขาผิดหวัง แต่ก็ไม่กลับทำไมครับ หลังจากที่เขาได้เห็นพระเยซูเจ้านะครับปรากฏว่าเขาไม่กลับบ้านเอมาอุสอย่างที่หวังนะครับแต่กลับมีกำลังใจแล้วก็วกกลับไปกรุงเยรูซาเล็มเพื่อสมทบกับบรรดาอัครสาวก แย่งกันเล่าด้วยความตื่นเต้นให้อัครสาวกฟังว่าได้พบพระเยซูเจ้ากลับคืนพระชนมชีพเดินทางมากับเขาแต่พวกเขามาจำพระองค์ได้ตอนที่พระองค์ทรงบิขนมปัง ขณะเล่าอยู่นั้นพระเยซูเจ้าก็ประจักษ์มาท่ามกลางพวกเขาอีกครั้งหนึ่งพระองค์ตรัสประโยคหนึ่งที่คล้ายๆกับประสบการณ์ที่เราอธิบายกันในตอนต้น นี่คือความหมายของถ้อยคำที่เรากล่าวไว้ขณะยังอยู่กับท่าน ทุกสิ่งที่เขียนไว้เกี่ยวกับเราในธรรมบัญญัติของโมเสส บรรดาประกาศกและเพลงสดุดีจะต้องเป็นความจริง ที่จริงแล้วทั้งสามอย่างที่พูดมาเนี่ยก็คือพระคัมภีร์ในเวลานั้นธรรมบัญญัติของโมเสส หนังสือของบรรดาประกาศกและเพลงสดุดีในยุคของพระเยซูเจ้าหนังสือเหล่านี้เป็นพระคัมภีร์ที่อ่านกันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นทุกสิ่งที่เขียนไว้เกี่ยวกับเราในธรรมบัญญัติของโมเสส บรรดาประกาศกและเพลงสดุดีจะต้องเป็นความจริง ศิษย์สองคนท้อใจจะกลับบ้านพระเยซูเจ้าทรงมาเดินกับเขาแล้วก็จำพระองค์ไม่ได้แต่ก็รู้อยู่ตลอดเวลาว่า คนคนนี้ไม่ธรรมดานะ ใจเราเนี่ยมีอะไรบางอย่างที่ร้อนใจทำไมเราไม่ทักกันนะแล้วพอตกเย็นพระเยซูเจ้าก็แกล้งทำเป็นจะเดินเลยไป เขาก็ฉวยมือพระเยซูเจ้าไว้แล้วบอกว่านี่ก็ใกล้ค่ำและวันก็ล่วงไปมากแล้วพักอยู่กับเราก่อนเถิดแล้วพระเยซูเจ้าก็เข้าไปที่พัก แล้วก็รับประทานอาหารเย็นกัน พระเยซูเจ้าทรงบิขนมปังนั่นนั่นเองเขาก็จำได้ว่านี่เป็นพระอาจารย์ แล้วพระเยซูเจ้าก็อันตรธานหายไปต่อหน้าเขาเขาก็ทักกันบอก ตลอดทางเราร้อนใจมาเหรอทำไมแกไม่ทักทำไมแกเราก็รู้ใช่ไหมว่าเนี่ยเป็นพระอาจารย์แล้วก็ไม่กลับเอมมาอุสเลยนะครับวกกลับไปเยรูซาเล็มแล้วก็ไป สมทบกับพวกศิษย์แล้วพระเยซูเจ้าก็ประจักษ์มา ตรัสว่านี่คือความหมายของถ้อยคำที่เรากล่าวไว้ขณะยังอยู่กับท่าน ทุกสิ่งที่เขียนไว้เกี่ยวกับเราในธรรมบัญญัติของโมเสส บรรดาประกาศกและเพลงสดุดี จะต้องเป็นความจริง คือตอนนั้นเรายังไม่ชัดเจนแต่เหมือนมีอะไรบอกในใจให้เดินตามทางหนทางนี้แหละ และที่สุดก็เป็นจริงอย่างที่พระคัมภีร์ได้บอกไว้แล้ว พระคัมภีร์ในสมัยของพระเยซูเจ้าประกอบด้วยพระธรรม บัญญัติของโมเสสคือหนังสือห้าเล่มแรกชาวยิวเรียกว่าโตรานะครับ ปฐมกาลอพยพเลวีนิติกันดารวิถีเฉลยธรรมบัญญัติห้าเล่มนะครับหนังสือของโมเสส หนังสือของบรรดาประกาศกนะครับก็มีประกาศกใหญ่สี่เล่มประกาศกเล็กสิบสองเล่มนะครับ หนังสือเพลงสดุดี เราจำได้หรือไม่ก่อนหน้านี้ศิษย์สองคนตอนเดินทางไปกับพระเยซูเจ้าพระองค์ทรงอธิบายพระคัมภีร์ให้เขาฟังโดยเริ่มตั้งแต่หนังสือของโมเสส จนถึงบรรดาประกาศก แต่ในบทพระวรสารวันนี้มีอ้างชื่อหนังสือเพลงสดุดีเพิ่มเข้ามานะครับ แล้ววันนี้เราจะอ่านกันบอกว่าและพระองค์ทรงทำให้เขาเกิดปัญญาเข้าใจพระคัมภีร์ตรัสว่ามีเขียนไว้ดังนี้พระคริสต์เจ้าจะต้องทนทุกข์ทรมานและจะกลับคืนพระชนมชีพจากบรรดาผู้ตายในวันที่สาม จะต้องประกาศในพระนามพระองค์ให้นานาชาติกลับใจเพื่อรับอภัยบาปโดยเริ่มต้นจากกรุงเยรูซาเล็ม ท่านทั้งหลายเป็นพยานถึงเรื่องทั้งหมดนี้ แล้วพอพระเยซูเจ้าประจักษ์มาให้อัครสาวกพร้อมหน้ากันแล้วสั่งเขาว่าท่านต้องเป็นพยาน ที่กรุงเยรูซาเล็มแล้วจนสุดปลายแผ่นดินโลกถึงเรื่องนี้เรื่องอะไร เรื่องการกลับคืนพระชนมชีพของพระอาจารย์ เดี๋ยวพบกันช่วงที่สองครับ
พระศาสนจักรเปรียบเสมือนร่างกายที่มีองค์พระเยซูเจ้าเป็นศีรษะ และเราคริสตชนเป็นดังแขนและขา แล้วร่างกายจะเป็นอย่างไร ถ้าแขนและขาไม่ช่วยกันทำงาน
ที่จริงบทพระวรสารบทนี้นะครับนักบุญลูกาเขียนไว้เพียงท่านเดียว บทพระวรสารนักบุญแมทธิว มาร์โกยอห์นไม่มีไม่มีเล่าเรื่องนี้เรื่องศิษย์สองคนเนี่ยที่ผิดหวังในพระเยซูเจ้าแล้วก็เดินทางกลับบ้านที่เอมาอุสมีเพียงนักบุญลูกาคนเดียวนะครับที่บันทึกเรื่องนี้เอาไว้และเป็นเรื่องที่ มีผลต่อจิตใจคนในโลกเป็นจำนวนมากนะครับโดยเฉพาะประโยคที่บอกว่า นี่ก็ใกล้ค่ำและวันก็ล่วงไปมากแล้วโปรด พักอยู่กับเราก่อนเถิด พระเยซูเจ้าคุยกับเขามาทั้งวันแล้วเขาก็รู้สึกดีมีความสุข มีกำลังใจแล้วก็รู้ในใจว่าไม่ธรรมดาสิ่งที่ได้รับในวันนี้พิเศษมากเลย แล้วพอตกเย็น พระเยซูเจ้ามาเดินกับเขาก็เหมือนคนแปลกหน้าก็ทำท่าจะเดินเลยผ่านไป เขาก็ฉวยมือพระเยซูเจ้าไว้ฉากนี้แหละครับเป็นฉากที่ให้กำลังใจแก่ผู้คนอย่างมากฉวยมือพระเยซูเจ้าไว้แล้วก็พูดออกมาบอกว่า พักอยู่กับเราก่อนเถิดเพราะนี่ก็ใกล้ค่ำและวันก็ล่วงไปมากแล้ว แล้วเป็นยังไงครับแล้วพระเยซูเจ้าก็พักอยู่กับเรา ทำไมในชีวิตของเราจบวันเราไม่เคยพูดประโยคนี้บ้างนะ เราตกกลางคืนจะนอนทุกคืนทำไมเราไม่พูดประโยคนี้บ้างนะ เหมือนเราฉวยมือพระเยซูเจ้าแล้วเราบอกว่านี่ก็ใกล้ค่ำและวันก็ล่วงไปมากและโปรดพักอยู่กับเราก่อนเถิด แล้วพระเยซูเจ้าก็พักอยู่กับเราไงครับอยู่ในบ้านของเราอยู่กับลูกของเราอยู่กับครอบครัวเรา เพราะฉะนั้นบางครั้งเราเองเราก็ เป็นเหมือนศิษย์สองคนนะครับ เราก็รู้สึกดี แต่พอพระเยซูเจ้ากำลังจะ หายไปแล้วเราก็รู้สึกว่าอะไรมีค่ากำลังจะหายไปแล้ว ถ้าเราฉลาดอย่างศิษย์สองคนนั้นเราต้องรีบฉวยมือพระเยซูเจ้าแล้วเชิญพระองค์ประทับอยู่กับเรานะครับ เมื่อพวกเขาได้พบพระอาจารย์เสด็จกลับคืนพระชนมชีพประจักษ์ แก่สายตาแล้ว ภารกิจที่เหลือต่อไปก็ต้องประกาศและเป็นพยานในความจริงนี้ นี่เป็นภารกิจหลักของพระศาสนจักรตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาเลย ท่านทั้งหลายจงเป็นพยานถึงเรื่องนี้เรื่องอะไรครับ เราถูกเขาจับไปตรึงกางเขน สิ้นพระชนถูกฝังไว้สามวันแล้วกลับคืนชีพเธอต้องประกาศเรื่องนี้ว่าพระเป็นเจ้าทรงเป็นพระเป็นเจ้าเที่ยงแท้ เพราะฉะนั้นภารกิจที่เหลือต่อไปก็ต้องประกาศและเป็นพยานในความจริงนี้ นี่เป็นภารกิจหลักของพระศาสนจักรตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา การประกาศความจริงว่าพระเยซูเจ้าทรงเป็นพระเจ้า พระองค์เสด็จมาบังเกิดเป็นมนุษย์รับทนทรมาน สิ้นพระชนบนไม้กางเขนถูกฝังไว้สามวันและกลับคืนชีพไถ่บาปมนุษย์ทั้งมวลและเสด็จสู่สวรรค์ พ่อเขาอ่านเรื่องราวของศิษย์ สองคนนะครับที่เดินทางกลับบ้านเอมาอุสแล้วมาพบพระเยซูเจ้านะครับ เอ่อเรื่องราวเนี่ยเขียนโดยนักบุญลูกานะครับคนเดียวอีกสามท่านไม่ได้เขียนนะครับ เวลานั้นศิษย์ทั้งสองคนจึงเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นตามทางและเล่าว่าตนจำพระองค์ได้เมื่อทรงบิขนมปัง ขณะที่บรรดาศิษย์กำลังสนทนากันอยู่นั้นพระเยซูเจ้าทรงยืนอยู่ในหมู่เขาตรัสว่า สันติสุขจงดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายเถิด เขาต่างตกใจกลัวคิดว่าได้เห็นผี แต่พระองค์ตรัสว่าท่านวุ่นวายใจทำไม เพราะเหตุใดท่านจึงมีความสงสัยในใจ จงดูมือและเท้าของเราสิ เป็นเราเองจริงๆจงคลำตัวเราดูเถิดผีไม่มีเนื้อไม่มีกระดูกอย่างที่ท่านเห็นว่าเรามี ตรัสดังนี้แล้วพระองค์ทรงให้เขาดูพระหัตถ์และพระบาทเขายินดีและแปลกใจจนไม่อยากเชื่อ พระองค์จึงตรัสกับเขาว่า ท่านมีอะไรกินบ้าง เขาถวายปลาย่างชิ้นหนึ่งแด่พระองค์พระองค์ทรงรับมาเสวยต่อหน้าเขา หลังจากนั้นพระองค์ตรัสกับเขาว่า นี่เป็นความหมายของถ้อยคำที่เรากล่าวไว้ขณะที่ยังอยู่กับท่าน ทุกสิ่งที่เขียนไว้เกี่ยวกับเราในธรรมบัญญัติของโมเสส บรรดาประกาศกและเพลงสดุดี จะต้องเป็นความจริง และพระองค์ทรงทำให้เขาเกิดปัญญาเข้าใจพระคัมภีร์ตรัสว่า มีเขียนไว้ดังนี้ว่าพระคริสตเจ้าจะต้องทนทุกข์ทรมานและจะกลับคืนพระชนมชีพจากบรรดาผู้ตายในวันที่สาม จะต้องประกาศในพระนามพระองค์ให้นานาชาติกลับใจเพื่อรับอภัยบาปโดยเริ่มจากกรุงเยรูซาเล็ม ท่านทั้งหลายเป็นพยานถึงเรื่องทั้งหมดนี้ ตั้งแต่กรุงเยรูซาเล็มบรรดาอัครสาวกก็ยืนยันด้วยชีวิตมาจนถึงสมัยปัจจุบันของเรา เราก็ยังประกาศเรื่องนี้นะครับ เวลาเราประกาศอย่างสง่าเราประกาศตอนไหนครับก็เวลาเราไปร่วมพิธีมิสซาแล้วคุณพ่อบอกว่าให้เราประกาศรหัสธรรมแห่งความเชื่อพระคริสตเจ้าได้ทรงสิ้นพระชนม์พระคริสตเจ้าทรงกลับคืนพระชนมชีพพระคริสตเจ้าจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เราประกาศอย่างสง่าในพิธีมิสซานะครับ ต่อไปเราจะมาพิจารณาบทอ่านที่หนึ่งกันนะครับ วันนี้เราเริ่มต้นพิจารณาบทพระวรสารเรื่องศิษย์สองคนเดินทางไปเอมมาอุสแล้วไม่ไปวกกลับมาแล้วบทพระวรสารในวันนี้อ่านฉากที่เวลาวกกลับมารวมกับสาวกแล้ว เล่าว่าเราได้เห็นพระอาจารย์อัครสาวกก็บอกก็บอกก็เหมือนกันเพราะอาจารย์ประจักษ์มาแกสองคนรีบกลับไปก่อน ศิษย์สองคนบอกฉันจำพระองค์ได้ตอนบีขนมปัง ขณะที่กำลังแย่งกันเล่าว่าได้เห็นพระอาจารย์ พระเยซูเจ้าก็ประจักษ์มาแล้วก็ได้พูดกับพวกเขาอย่างที่พ่อได้อ่านไปเมื่อสักครู่นะครับเป็นบทพระวรสาร ในบทอ่านที่หนึ่งวันนี้นะครับนำมาจากหนังสือกิจการอัครสาวกนะครับตอนที่แล้วพ่อบอกว่าหนังสือกิจการอัครสาวกเล่มนี้เป็นหนังสือที่มีค่ามากเลยนะครับ พระจิตเจ้า ประทานหนังสือเล่มนี้ให้เรารู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งจิตใจของพวกอัครสาวกที่พอเขาเอ่อได้รู้ว่าพระอาจารย์กลับคืนชีพแล้วพระอาจารย์ให้ของขวัญคือพระจิตเจ้าแล้วโอ้โหจิตใจเขายิ่งใหญ่นะครับประกาศพระวาจาของพระสุดปลายปลายแผ่นดิน บทหนังสือกิจการอัครสาวกวันนี้เป็นบทเทศของนักบุญเปโตรนะครับบนเฉลียงชั้นบนหลังจากรับพระจิตเจ้าแล้วเปิดประตูออกไป แล้วก็เทศนะครับแล้วเทศว่าอย่างไรเดี๋ยวพบกันช่วงที่สามครับ
ครอบครัวเป็นสถาบันพื้นฐานของสังคม ที่มีพ่อแม่และลูกเป็นองค์ประกอบหลัก วันนี้ ท่านให้ความห่วงใยกับสมาชิกในครอบครัวของท่านมากน้อยแค่ไหน
บทอ่านที่หนึ่งในวันนี้นะครับนำมาจากหนังสือกิจการอัครสาวกเป็นบทเทศ ของนักบุญเปโตร หลังจากได้รับพระจิตเจ้าแล้ว เกิดความกล้าหาญ ตอนรับพระจิตเจ้าสวดอยู่ในห้องชั้นบนห้องที่เคยรับประทานอาหารค่ำมื้อสุดท้ายต้องปิด หน้าต่างปิดประตู กลัวชาวยิวจะจับไปตรึงกางเขนแบบพระอาจารย์ พอพระจิตเจ้ามาประทับอยู่ในชีวิตของอัครสาวกเปโตรออกไปเปิดประตูห้องชั้นบนก็เป็นเฉลียงคนก็มามุงดูบ้านหลังนั้นที่เขา รับพระจิตเจ้าเพราะมีเสียงฟ้าแลบฟ้าร้อง นักบุญเปโตรก็เริ่มเทศนะครับ หลังจากได้รับพระจิตเจ้าเสด็จลงมายังชีวิตของบรรดาอัครสาวกแล้วท่านเริ่มเทศอย่างกล้าหาญให้กับชาวเยรูซาเล็มที่มารวมตัวกัน รอบบ้านหลังนั้น เข้าใจถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับองค์พระเยซูเจ้าแล้วท่านเทศ ตอนหนึ่งว่า นับเป็นการประกาศความจริงที่เป็นพระภารกิจของพระศาสนจักรครั้งแรกอันนี้ยังไม่ใช่บทพระคัมภีร์นะครับพ่อเพียงแต่ต้องการจะเน้นว่าการออกไปเทศเนี่ยนับเป็นการประกาศความจริงที่เป็นภารกิจของพระศาสนจักรครั้งแรกเลย ภารกิจของพระศาสนจักรคือพระเยซูเจ้าบอกว่าท่านจงไป ยืนยันเทศสอนนานาชาติทั่วโลกยืนยันว่าเราสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนและกลับคืนชีพใครเชื่อในเราก็จะได้รับชีวิตนิรันดรรับสินล้างบาป เพราะฉะนั้นภารกิจ ที่พระเยซูเจ้ามอบให้นบุญเปโตรไปทำครั้งแรกเลยก็คือเปิดประตูออกไป เทศไอ้การเนี่ยนับเป็นการประกาศความจริงที่เป็นภารกิจของพระศาสนจักรครั้งแรก และท่านก็ ทำได้อย่างดีอาศัยพระหรรษทานของพระจิตเจ้า มีคำพูดตอนหนึ่งใกล้เคียงกับบทพระวรสารในวันนี้นะครับ บทพระวรสารในวันนี้ที่พระเยซูเจ้าบอกว่าทุกสิ่งที่เขียนไว้ในหนังสือธรรมบัญญัติของโมเสสบรรดาประกาศกและเพลงสดุดีจะต้องเป็นจริงก็ เวลานักบุญเปโตรเทศก็เทศคล้ายๆกันท่านพูดว่า นี่คือความหมายของถ้อยคำที่เรากล่าวไว้ขณะยังอยู่กับท่าน ทุกสิ่งที่เขียนไว้เกี่ยวกับเราในธรรมบัญญัติของโมเสสบรรดาประกาศกและเพลงสดุดีจะต้องเป็นความจริงอันนี้เป็นคำที่พระเยซูเจ้าตรัสนะครับแต่นักบุญเปโตรบอกว่า แต่พระเจ้าทรงใช้วิธีนี้ เพื่อทำให้ถ้อยคำที่พระองค์ตรัสไว้ล่วงหน้าโดยทางบรรดาประกาศกว่าพระคริสตเจ้าของพระองค์จะต้องทรงรับทรมานนั้นเป็นจริง และท่านก็ทำตามพระดำรัสของพระเยซูเจ้า จะต้องประกาศในพระนามพระองค์ให้นานาชาติกลับใจเพื่อรับอภัยบาป โดยเริ่มจากกรุงเยรูซาเล็ม ท่านทั้งหลายเป็นพยานถึงเรื่องทั้งหมดนี้ โดยนักบุญเปโตรสรุปว่าเพราะฉะนั้นท่านจงเป็นทุกข์กลับใจและหันมาหาพระเจ้าเถิดเพื่อบาปของท่านจะได้รับการอภัย สรุปแล้วนักบุญเปโตรก็ได้ทำ ตามที่พระเยซูเจ้าได้มอบภารกิจไว้ให้นะครับใครเชื่อถึงเราจงโปรดศีลล้างบาป ในพระนามของพระบิดาและพระบุตรและพระจิต อย่ากลัวเลยเราจะอยู่กับท่านเสมอไปจนสิ้นพิภพพอนักบุญเปโตรเทศจบนักบุญเปโตรก็ไม่ลืมที่พระเยซูเจ้าสั่ง เพราะฉะนั้นท่านจงเป็นทุกข์กับใจและหันมาหาพระเจ้าเถิดเพื่อบาปของท่านจะได้รับการอภัย ในวันนั้นมีผู้ขอรับศีลล้างบาป สามพัน คน เริ่มต้นพระศาสนาจักร ในบทอ่านที่สองนักบุญ จดหมายนักบุญยอห์นอัครสาวกนะครับนักบุญยอห์นก็เขียนจดหมายไปสอนคริสตชน เป็น ฉบับที่หนึ่งของนักบุญยอห์นนะครับ สอนเราว่าแม้เราจะมีพระเยซูเจ้าที่ถวายองค์เป็นเครื่องบูชาไถ่บาปเราได้ก็จริง แต่เราก็อย่าไปทำบาปอีกใช่เรามีพระเยซูเจ้าผู้ซึ่งสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเป็นเครื่องบูชาไถ่บาปเราก็จริงแต่ไม่ได้มาไถ่บาปเราเพื่อให้เรากลับไปทำบาปอีก การไถ่บาปมีไว้สำหรับเราที่พลาดพลั้ง ถ้าลูกพลาดพลั้ง ลูกก็สามารถจะไถ่บาปได้ไม่ใช่ได้ตัวลูกไถ่เองนะลูกต้องอาศัยพระโลหิตของพระ ผู้เป็นเจ้าเป็นผู้ไถ่ เพราะฉะนั้น การตายเป็นไม้กางเขนเป็นเครื่องบูชาไถ่บาปมนุษย์ของพระเยซูเจ้าไม่ได้มีไว้เพื่อให้เราเนี่ยกลับไปทำบาปบ่อยๆไม่ใช่แต่มีไว้เพื่อว่าเราพลาดพลั้ง นะครับเราจะได้ กลับมาได้ บางทีการไถ่บาปมีไว้สำหรับเราที่พลาดพลั้งอ่อนแอทำบาป ไม่ได้มีเอาไว้ให้เราหันกลับไปทำบาปซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่ใช่แบบนี้ นักบุญยอห์นสอนว่าอย่าทำบาปแล้วท่านเสนอว่าจงปฏิบัติตามบทบัญญัติของพระองค์ นี่เป็นการสอนที่มีคุณค่าแท้จริง เวลาเราไปบอกคนบอกว่าอย่าทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนี้ เลิกประพฤติอย่างนั้นเลิกประพฤติอย่างนี้ แล้ว แล้วเราใส่ ความดีลงไปแทนบ้างไหมและอะไรล่ะที่อยากให้ทำ เธอบอกว่าอย่าทำอย่างนั้นและไอ้ที่อยากทำ ทำไมไม่บอกเขาล่ะแม้นักบุญยอห์นไม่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 ใช่บอกเลิกอย่างเดียว นักบุญยอห์นเนี่ยสอนว่าอย่าทำบาปแล้วท่านเสนอว่าจงปฏิบัติตามบทบัญญัติของพระองค์ นี่เป็นการสอนที่มีคุณค่าแท้จริง เวลาเราเอาบางอย่างที่ไม่ดีออกไปจากชีวิตของผู้คน เราก็ควรเอาสิ่งที่ดีกว่าใส่เข้าไว้ในชีวิตของเขาเป็นการทดแทน ท่านยังสอนอีกว่าการปฏิบัติตามบทบัญญัติของพระองค์คือ ให้เรารักพระเจ้าและรักกันและกัน ในบทอ่านจึงมีเขียนว่า สันติสุขจงดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายเถิด เขาต่างตกใจกลัวคิดว่าได้เห็นผีแต่พระองค์ตรัสว่าท่านวุ่นวายใจทำไม เพราะเหตุใดท่านจึงมีความสงสัยในใจ จงดูมือและเท้าของเราสิเป็นเราเอง จงคลำตัวเราดูเถิดผีไม่มีเนื้อไม่มีกระดูกอย่างที่ท่านเห็นว่าเรามี ตรัสดังนี้แล้วพระองค์ทรงให้เขาดูพระหัตถ์และพระบาท เขายินดีและแปลกใจจนไม่อยากเชื่อ พระองค์จึงตรัสกับเขาทั้งหลายว่าท่านมีอะไรกินบ้าง เขาถวายปลาย่างชิ้นหนึ่งแด่พระองค์พระองค์ทรงรับมาเสวยต่อหน้าเขา พระองค์ทรงทานเลี้ยงพร้อมกับเรา ไปทานเลี้ยงกับพระองค์ในพิธีมิสซาวันอาทิตย์ด้วยกันนะครับสวัสดีครับ